ครับในการเปิดตัวที่ Motor Expo นะครับ คันนี้ก็ได้จองมาจากงาน Motor Expo นะครับ ติดด่วนเลยนะครับ มารายงานผลให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันนะครับว่า ผลในการตอบสนอง นั้นดี มากเพียงใดนะครับ จุดเก้านะครับขณะนี้ แน่นอนตัวเลขนั้นคงเทียบ Ranger สองจุดสอง ไม่ได้นะครับเพราะว่าตัวนี้เป็น สามจุดสอง นะครับ เดี๋ยวก็เราจะมาลุ้นกันนะครับว่าสามารถทำได้ สูงสุดเท่าใดนะครับ ในรูปแบบ Ranger ตัวนี้นะครับหนึ่งร้อยกิโล ต่อกี่ลิตรนะครับในการประเมินผล ซึ่งจะแตกต่างกับ Fortuner นะครับ ร้อยกิโลกินกี่ลิตรสำหรับ Ranger นะครับ สำหรับ Fortuner ก็ร้อยกิโล เอ่อเอ่อลิตรต่อกี่ร้อยกิโลนะครับต่างกันตรงกันข้ามกันนะครับ ทุกครั้งที่ตัวเลขกลับไปที่ศูนย์นะครับนั่นหมายความว่า คันเร่งถูกชักขึ้นมานะครับไม่มีการแตะคันเร่งนะครับ